พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชมงคลวชิรปัญญา ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชมงคลวชิรปัญญา นานาพัฒนวรกิจ มหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสี ณ วัดทุ่งนาใหม่ จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูป ประกาศณวันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระราชมงคลวชิรปัญญาอุปสมบทเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่วัดยางค้อม อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราชแต่หลังจากนั้นหนึ่งปีได้ลาสิกขาเพราะต้องออกไปช่วยพ่อแม่ จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้อุปสมบทอีกครั้ง จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาดวัดทุ่งนาใหม่ ปัจจุบันได้ยุติการดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสลงเนื่องจากอายุมาก แต่ก็ยังคงเป็นที่ปรึกษาให้กับเจ้าวาดรูปปัจจุบัน พระราชมงคลวชิรปัญญาเป็นผู้ที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย เป็นพระผู้มีเมตตาและยังช่วยเหลือสาธารณประโยชน์ต่างๆเสมอ เช่น มอบที่ดินเพื่อสร้างโรงพยาบาลชุมชนบ้านทุ่งนาใหม่ มอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนและนักศึกษา จึงเป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนเสมอมา ปัจจุบันพระราชมงคลวชิรปัญญาอายุ หนึ่งร้อยห้า ปี พรรษา สามสิบเจ็ด